บทกำลังซ่อน
นี่ครับทุกคนวัดกบวัดเขากบวัดวรนาถบรรพตนะครับหลวงพ่อ
เดียว
ทำไมถึงเมืองนี้ถึงเรียกเมื่อก่อนเรียกว่าพระบางทำไมนะฮะหลวงพ่อบอก
บางพระบางก็คือ ชื่อเมืองเมืองเดิมชื่อเมืองพระบาง
เมืองพระบาง
เป็นเมืองหนึ่งของอาณาจักรสุโขทัยเป็นบริวาร
อ่า ครับ
แล้วก็ เป็นเมืองอาจจะไม่ใหญ่มากนะเป็นเมืองกึ่งกลางเป็นรัฐกึ่งกลางระหว่างสุโขทัยอยุธยา
อ่าครับ
ก็มีวัดประจำเมืองก็คือวัดปากพระบาง ต่อมาคือวัดเขากบหรือวัด
วัดเขากบที่นี่
วัดบรรพตปัจจุบันนี้
วรนาถบรรพต
นะ
ครับสวยงามมากหลวงพ่อนี่มีงานทุกปีเหรอฮะงานวัดย้อนยุคตรงเนี้ยฮะ
ก็เป็นงานประจำปีประจำปีประจำปี
ประจำปีเลย ก็คือเดือนสิงหาทุกวันที่สามสิบสามเอ็ดหรือว่าเปลี่ยน
ก็ประมาณประมาณเนี้ยประมาณก่อนสิ้นปีงบประมาณ
ประมาณนี้เนาะ ก่อนสิ้นปีงบประมาณ
กันยา เป็นงานของทางวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยมาช่วยกัน่
อ่า อาก็เป็นเป็นวัดสวยค่ะวัดยิ่งใหญ่
เจดีย์เจดีย์เก่า
สวยแล้วก็ตรงนู้นก็ด้านบนก็วัดเดียวกันนะหลวงพ่อวัดเขากบที่นี่คือวรนาถบรรพต
วัดเดียวกัน แต่สร้างคนละยุคไม่ต้องตั้งของ
คุณ อ่านี่พระ
แนวตั้งดีกว่าเล่นแนวนอน
พระพุทธไสยญาติ
แล้วพระยักษ์
ต้องแนวแนวตั้งแบบนี้
พระยักษ์มีตำนานมีตำนานเนี่ยพระนอนกินเนนเนี่ยพอศึกษารู้นะ
พระนอนกินเนนเป็นยังไงฮะ
<laughs> กินเนน ก็เป็น วิธีการของคนสมัยก่อนโน้นก็คือ
อ่า
เกรงว่าควรจะมาทำลายโบราณสถานไงก็เลยหาวิธีการออกอุบายว่า
อ๋อ
ถ้าจะมาขุดมาอะไรก็ทำให้คนกลัวแล้วไม่กล้า
อ่า
เป็น
ครับ
โบราณสถานสำคัญ
อ่า
กรมศิลป์ก็ขึ้นทะเบียนไว้สองส่วนเจดีย์กับแบบ
ครับ สวยครับหลวงพ่อดูสิ ข้างบนนั้นขึ้นไปยังไงมีทางขึ้นเหรอหลวงพ่อ
ข้างล่าง ก็มีบันไดขึ้นไป สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ขั้น
ผมนึกว่าที่เดียวกับวัดคีรีวงศ์ด้วยซ้ำตอนแรกคนละคนละเขากัน
เอาคนละส่วนคนละเขาคนละเขาอันนั้นสร้างใหม่ พอสร้างไปมาตั้งยี่สิบปีได้มั้ง
อ่า อ่า
แต่นี่เก่า
ครับ
เจดีย์นี่เก่าเลย
อ่า
เจดีย์เดิมกรมศิลป์มาบูรณะมาอะไรเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยสวยทุกคน
เจดีย์ใหญ่มากเลยนครสวรรค์มีที่เดียวเลย
อ่า ครับแล้วก็เดินไปตรงนี้ก็
อ่า
เทศบาลแล้วก็เลี้ยวขวาไปสุสานจีนวัดไซใต้นะหลวงพ่อ
เทศบาล นี่จำนานจำนานทางนะ
ครับ ชำนาญทางแล้วตอนนี้ครับทุกคนเลยบอกต่อ
ไปถ่ายพระนอนนะพระนอนกินเลน
ใช่พระนอนกินเนนตรงนี้
จะมียูทูบ ไหมฮะ
ครับ
หลวงพ่อทองบางคลานหลวงปู่สุขอะไรพวกนั้นนะ
อ๋อยุคเดียวกันเกจิก
ยุคเดียวกัน็เกจิ
คือหลวงพ่อทองที่นี่หลวงพ่อเงินพิจิตร
อ่าหลวงปู่สุข บางคลานพิจิตรหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
หลวงปู่สุข หลวงปู่สุขที่ชัยนาทสิ
ใช่ใช่วัดสุข
ที่กรมหลวงชุมพรอ๋อทุกคนนี่คือหนึ่งในเกจิ
อ่า
ทั้งในสิบหนึ่งในสิบยอดเกจิอยู่ที่นี่หลวงพ่อทองที่นี่ใช่
สิบยอดสุดยอดพระเกจิแห่งสยามประเทศสมัยก่อนชื่อว่าสยามประเทศประเทศสยาม
อ่าทุกคนงั้นอย่าพลาดวัดเขากบ
โบสถ์ ใส่โบสถ์ไปหน่อยสวยโบสถ์สวยเนี่ยเนี่ยโบสถ์โบสถ์นี้สูงสูงสุดในนครสวรรค์
เมืองพระบางสมัยสุโขทัย สวยมากทุกคน สวยที่สุดสวยๆทุกคนวัดนครสวรรค์สวยๆเยอะหนึ่งในนั้นก็ที่นี่หาวัดเขากบ
ชื่อเมืองเมืองสวรรค์ไง
เมืองสวรรค์ใช่ ครับ
คำว่าพระบางนี่เคยไปเจอหนังสืออยู่เล่มจำไม่ได้นะ เขาแปลว่าบางแปลว่าสวรรค์ไม่รู้ว่ามันเป็นรากศัพท์ของนั้นแล้วมาเป็นนครสวรรค์ต่อมาหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องตาม
ครับ ไม่ใช่หลวงพระบางของลาวนะนี่คือเมืองพระบางทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ก็มีมีพระบางนี่นะในในนี้มีพระบางเนี่ยเนี่ยในวิหารมีพระบางองค์หนึ่ง
อ่า อ๋อ ทุกคนนั่นคือหลวงพ่อทองใช่ไหมในรูปอ่าที่สักหนึ่ง
สองใช่ใช่เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ถ่ายโพสใกล้ๆก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆพุทโธเมนาโถ
ภาพนี้สวยสวยมากพุทโธ ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ
สังโฆ เป็นการเป็นการภาวนา
ภาวนา
พุทโธเมนาโถว่าพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ครับ
ธัมโมก็ธรรมเป็นพึ่งเราสังโฆก็พระสงฆ์เป็นพึ่งของเราใช่ไหม
ครับครับอ่า
ทำได้นะ
ครับเดี๋ยวจะจะจะ
พุทโธเมนาโถ
จะบอกต่อด้วยหลวงพ่อ
พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถโอเค
ธัมโมเมนาโถสัง
เป็นสิริมงคลขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
ไว้
นี่หลวงพ่อทองสร้างไว้
เป็นโยวัฏฐาอุปทอง
เป็นโยม เป็นโยมอุปถากใช่ไหมเขาเรียก
ขอได้ไหวรับ
ขอได้ไหว้รับนะยายเขียดตากบทุกคน อ่า
ขออะไรขอได้มีคนไว้ว่าขอขอสำเร็จ ขอนู่นขอนี่ขอมาเรื่องเจ้าที่การงานเรื่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับผมค่อยมาขอพรุ่งนี้กลับนะเพราะเราต้องเดินผ่านเดินทางผ่านที่นี่แน่นอนอืม
อาจจะ เขาเวทจะมีนะเนี่ย
นี่ครับผม หลวงพ่อทองทุกคน